สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม ตอนนี้ สิบโมงสามสิบนาทีครับ เราจะยังอยู่ที่แห่งนี้นะฮะ โกดังเก็บของ หวังว่าจะเจอพวกโซลาร์เซลล์เพิ่ม นี่คือสิ่งที่ผมต้องการมากนะ ได้อีกสักล็อตคงจะดีน่าดู เฮ้ นั่นแน่ มันกินอะไรนะแรคคูนเนี่ย ก็น่ารักเลยดูดิ <laughs> น้องไปซะแล้ว <laughs> น้องบอกโอ้ยตัวอะไรวะ เมื่อกี้ไม่เห็นเลย เห็นมันอยู่นิ่งๆนึกว่าหิน เอ้ย อ๋อมีสองตัวเหรอ กูจับได้นะมึง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยากเลี้ยงเอาไว้ครับ ผมว่าน่าจะ โอ้ แฟโร แฟโรบอกมึงขโมยแรคคูนกูเลย แล้วไงอ่ะฮะ โอ้แรคคูนวิ่งไปวิ่งมาอย่าเลย ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะปกป้องแรคคูนตัวนี้เอง ในโรงงานนี้ เดี๋ยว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  อี Screamer เนี่ย ผมเกลียดมันมากเลยเว้ย ผมอยากเข้าข้างหลังมันให้ได้อะเพราะว่าไม่รู้ว่าฝั่งเนี้ยซอมบี้เยอะหรือเปล่า แต่ถ้าไม่รู้เราก็แค่ไปเช็คก่อนไง ไม่เห็นยากเลย นี่สภาพรถดีนะเนี่ย ดูจากภายนอกครับ แล้วก็เทรลเลอร์ฟรีนะอันนี้ แล้วเราเอากลับด้วย ไม่รู้ใช้ได้ป่ะนะ อ้าวเยี่ยม <laughs> อย่างนี้ก็ยึดได้ ค่อยขยับรถมาครับ ไม่ก็ไม่ต้องขยับหรอก เราก็แค่ เอาของใส่ในนี้ แล้วก็ขากลับเราค่อย ลากไปทีเดียวครับ ไอ้ตรงนี้มันอาจจะเคลียร์ก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ในโรงงานอาจจะไม่เคลียร์ก็ได้อะ โกดังเก็บของด้วย ผมอาจจะได้จมอยู่กับการหาของนะ พอเราเก่งฉกาจเกี่ยวกับหอกแล้วเราก็รู้สึกแบบอุ้ยซอมบี้ตัวไหนก็มาเหอะขอแค่มันไม่วิ่งก็พอ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังมี ความคิดเล็กน้อยครับ ที่อยากจะ หา mod ซอมบี้พิเศษ ที่แบบว่าโอเป็นตัวบุกบึนอะไรเงี้ยอืม ให้มันดูแบบตื่นสแตลหน่อย แต่มันยังไม่มีนะ <laughs> รู้สึกว่าซอมบี้แค่นี้มันไม่คณามือผม ผมพูดไปงั้นแหละ มันคณามือผมตลอดแหละ รอให้มันโถมมาดิ ผมก็สู้ไม่ได้หรอก อืมรู้เรื่องช้าไปหน่อยมึง เพื่อนตายหมดแล้ว ผมว่าลองเช็คจากโกดังอันนี้เลยดีกว่า <sighs> บางทีก็ ชอบติดเล่นนะผมนะ โอเค ผมว่าเคลียร์ซอมบี้ก่อนดีกว่า ด้านล่างมาแล้ว เห็นแวบๆเมื่อกี้ ไม่ใช่กรีดนะ ต้องเคลียร์ว่ะ ปล่อยไม่ได้หรอก เฮ้ย เวนเอ้ยโจรมา โอ้โห ได้เวลาหากินพวกมึงแล้วสินะ ปืนพร้อมไหมเนี่ย ปืนพร้อมแต่สถานการณ์ ผมมันเศร้าอะไรวะ เราต้องรับมือกับโจรกับซอมบี้ เวนเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมีถือปืนมาด้วยครับ แก้ผ้ามาเลย มึงเล็งสักไกลเลยนะไอ้เวน อ้าวเรียบร้อย ติดกับซอมบี้ครับ ไม่ไงโอ้โหเข้าหัวเลยเม็ดเดียวเอาโดนซอมบี้กินเลยไงยังยังไม่ตายใจครับ มันไม่น่าจะมาเดี่ยวนะผมว่า จะมายิงผมไง ช่วยไม่ได้นะ แม่งลูกฟุกซะด้วยนะ ตาลายว่ะ เวละ หักคามืออีกแล้วเพราะโจรตัวเดียวทำให้ผมลำบากเลยทีนี้ หน่อยแน่ เมื่อไม่กี่คลิปก่อนยังนึกถึงพวกมันอยู่เลย <laughs> อ่ะมาตัวเดียวเว้ย ไม่อยากจะเชื่อ แล้วมาแก้ผ้ามาด้วยนะ ช่างกล้าซะเหลือเกิน ชัยเปลือยมาเลย ตอนนี้เราก็ต้องรับมือซอมบี้เองก่อน ตรงนี้น่าจะปล่อยให้โจรมันสู้ซอมบี้ไปก่อนนะ ยังไม่หมดว่ะ ยังมีค่อยๆเดินมาตัวหนึ่งนะ โอ้ย ดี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 จะได้รู้ว่ามันหมดหมดไม่หมดซอมบี้ครับ ซอมบี้ดำดิน เห็นปะ โคตรเกลียดอุ้ยสองตัว โอเค คือ มันอาจจะไม่มุดขึ้นมาทันทีเว้ย เราต้องระวังนิดนึงเวลาเจอซอมบี้แบบมุดดินอะค่อนข้างอันตรายเลยโจรตัวนั้นเขาพกอะไรมา แต่ขอดูตามศพซอมบี้อ่ะ แม่งเอ้ยเม็ดเดียวเข้าหัวเลย ไอเราก็อุตส่าห์ตื่นเต้นโอ้โห ถ้าผมโดนปืนนี้ผมก็น่าจะเจ็บอยู่อะจริงๆนะคือมึงกะ มาหาของ แล้วค่อยกลับอย่างนี้เหรอ ผ่านแล้ว ตรงนี้มีเจ้าถิ่นมาอยู่ก่อน <laughs> แต่ก็อย่าเพิ่งตายใจนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าปึ๊บ เงียบกริบ โอ้โหแม่งมีแต่สี ถามจริง สีทนได้ <laughs> เฮ้ย ไม่อะไรที่ต้องการ พูดไปงั้นนะผมไม่รู้ทำอะไรได้โอ้โห มันจะปูถังเกยอู้ เยี่ยม พอดีเลยใกล้ๆกับเทรลเลอร์ด้วย ยัดยัดใส่เลยครับง่ายดี เว้ยเลยตกใจหมดเลย <laughs> ไม่อยู่ดีฝนก็ตกอะไรวะนี่ โอเค ห้องนี้ผมเก็บของเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมได้ทำการโยกของบางส่วนครับไปเก็บในเทรลเลอร์แล้ว อยู่ดีพายุก็ลงนะ หมายถึงพายุฝนเนี่ย ตกหนักเลย โอ้ของผมมีน้ำเว้ย เยี่ยมเลย <laughs> จังหวะนี้แหละ เติมน้ำก่อน แย่ละสภาพอากาศอันตรายมากแบบนี้ ไหนฝนอยู่ดีก็หนาวเฉียบพลันสินะมันก็ยังดีกว่าฝนตกหรอวะ เมื่อกี้ฝนตกผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ระหว่างเก็บของโคตรเสียวเลยหิมะตกอีกรอบนึงครับ เมื่อกี้เหมือนฝนมันตกมาล้างพวกแบบ หิมะนะ <laughs> ตกมาทำไม โอเคเก็บมาเรียบร้อยอ๋อแล้วก็จะบอกข่าวดีครับผมไปเจอโคตรไอ้นี่มาฮะโคตรกล่องตะปูมาหนักตั้งยี่สิบเนี่ย ใครโชว์นะ <laughs> ไหนเอ้ยเสียงลมข้างนอกแม่งแรงจัดเลยว่ะ ขึ้นสถานะ ลมหวนมันมีประตูเปิดอยู่นี่ว่ะ โหวิ่งสวนไปเลย ไม่รู้ข้างในมีอะไรอะไม่ได้ยินเลยเลย <laughs> ไม่รู้ข้างในมีอะไร วิ่งมาแทงก่อนเลย ไม่ต้องถามไม่ต้องเถิมอะไรเลย ข้างในดีกว่าครับ ข้างในนี้ก็มีแค่เหล็ก ส่วนใหญ่จะเป็นแท่งเหล็กแฮะ ไอ้ตรงที่ผมค้นเมื่อกี้ก็เจอแต่แท่งเหล็กนะแต่ก็ พอมีแบบของอย่างอื่นบ้างครับ แท่งเหล็กผมยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรวะซอมบี้คนงานครับ โอ้ อ่ะ บทมึงจะหันมาทางนี้ก็หันมาเว้ย ดีเหลือเกิน หมวกเท่นี่ขอแล้วกันไม่ได้ยินเสียงซอมบี้เลยจริงๆนะเสียงข้างนอกมันดังมากครับน่าจะไม่มีแล้วล่ะมั้ง ถ้ามีก็น่าจะโดนกัดสักกรุ๊ปสองกรุ๊ปแบบผมนะตรงนี้ก็มีแค่มันมีแค่แท่งเหล็กอะ กับพวกใบใบเลื่อยอืมผมหวังว่าจะเจอนี่อยู่นะโซล่าเซลล์ครับมาในโรงงานพวกเนี้ยอยากเจอมาก เสียงซอมบี้ เสียงไม่ได้ฟังง่ายเลยนะเมื่อกี้มันน่าจะเข้ามาใกล้พอตัวแล้ว จากตรงไหนวะเนี่ย แล้วเหมือนจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยผมคิดว่ามันก็น่าจะมาหลบ ความหนาวในนี้แหละมันมองอะไรไม่เห็นจริงๆนะ แล้วจุดอับสายตาจัดเลยตรงเนี้ย ผมว่าเตรียมพร้อมไว้ด้วยไม่รู้มีกี่ตัว ในนี้เคลียร์เห็นไม่เห็นวะ โอ้ยเชี่ยตกใจ ซอมบี้ธรรมดาหมดเลยครับ โอเค น่าจะเคลียร์แล้วล่ะ ในนี้นะ เวลามาที่แคบทีไรผมไม่ค่อยแบบ รู้สึกหายใจได้ทั่วทั่วท้องเลยมันอึดอัดครับ จริงๆนะโอ้โหแล้วหิมะตกโคตรแรงครับ ไม่รู้ว่าไอ้บุญจะรอดกับเขาไหมนะถ้าไอ้บุญไม่รอดก็คงต้องหาไก่เซตใหม่แล้วล่ะ <laughs> โอ้ยมึงไม่ได้หาง่ายๆนะ แค่นั้นโชคดีเฉยๆนะ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ใช่โรงงาน แต่เข้าใจแหละมันน่าจะเป็นโรงงานเหล็กก็ได้มองในแง่แบบ ไอ้นี่ไปแล้วกัน ที่มันแบบคอยช่วยฮิวใจเรานะ โอเค เดี๋ยวขอดูดีๆก่อนครับเผื่อมันมีพวกโซลาร์เซลล์แอบอยู่ เฮ้ยนี่ไงซอมบี้ มองไม่เห็นได้ไงวะ เนียนจัด น่าจะ clean แล้วแหละ บริเวณนี้จะเป็นห้อง ลองชุด เป็นห้องลองชุด เสื้อผ้าของพนักงานครับ มีกุญแจด้วยแฮะ ผมขอไว้ก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้นะว่าผมเบื่อหรือเศร้าอะไรนะช่างมันก่อนครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หลวงอะไรของเราเคลียร์แล้วเหลือตรงนี้ครับสุดท้ายละ ผมไม่สุดท้ายดิตรงนี้ด้วย <laughs> ตรงนี้น่าจะใหญ่เลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อน จะได้รู้ครับ โอเค ตอนนี้ห้าทุ่มนะ ผมมีอาการหิวอะไม่มีอาหารด้วย มีแต่น้ำมาตอนเนี้ยช่วยไม่ได้ว่ะ ต้องกลับไปนอนที่รถครับ เรา เราเราต้องกลับไปนอนที่รถอะอืม แล้วก็คาดหวังว่าวันพรุ่งนี้ครับ สภาพอากาศมันจะดีขึ้นนะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีฮะ ขับรถได้กู สภาพอากาศโคตรแย่ครับ มองอะไรไม่เห็นเลยทีนี้ ไม่รู้ว่าพายุเอ่อพายุหิมะเข้ากี่วันนะ อ๋อเหยียบหนูเลย ตอนนี้ยังไม่อยากลงจากรถครับเดี๋ยวใช้รถบี้ซอมบี้ก่อน น่าจะ work สุดละ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวมากครับ งั้นก็ถือว่าใช้รถคันนี้ครับเป็นอาวุธไปเลย <laughs> จ้าเอ๋จ้าเอ๋ <laughs> ไม่ ติดเล่นดิ ในนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกผมว่านะ น่าจะเป็นออฟฟิศครับ ปล่อยเลย จะไม่จัดการในนี้ด้วย เออ <laughs> ไม่ติดเล่นไปหน่อยชนเลย แต่ดีนะทำ bumper ไว้ครับ ไม่เข้าเครื่องเลยดูดิ ขนาดชนไปเมื่อกี้เครื่องยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยครับ ของเขาดีจริงนะ โอ้ยแต่มองไม่เห็นทางเลยโว้ย อืม แล้วก็ เก็บของที่เหลือครับ เรียบร้อย มาขึ้นรถครับ ในรถอุ่นกว่าเยอะเลย มา เที่ยงสามสิบนาที กับพายุนะ ผมคิดว่าอาจจะต้องใช้รถเคลียร์ซอมบี้แหละ เพราะว่าสภาพอากาศแบบนี้ผมจะ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงกับซอมบี้เท่าไหร่ มัน <laughs> มัน มันดูอะไรไม่ออกเลย ลุงนี้เอา เทรลเลอร์ออกก่อนดีกว่า โอเค จังหวะนี้ได้อยู่ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เยี่ยม ซอมบี้แม่งเข้ามาข้างๆพอดี จังหวะนี้แหละ เอารถไถเลยครับ ตอนนี้ต้องใช้รถให้เป็นประโยชน์ละ เลี่ยงความเสี่ยงได้เลี่ยงดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรา เออ แม่งเอ้ย โอ้โห เต็มเต็มไอ้นี่เลย <laughs> ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันใช้สำหรับนักดับเพลิงอะ <laughs> โอ้ตกใจนึกว่าเทรลเลอร์กูไปซะแล้ว เอ้ย นึกว่า bumper กูไปซะละ เสียง เยี่ยม ใช้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดครับ อาจจะขัดใจใครหลายๆคนนะ แต่นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ โอเค เราใช้หนามครับ กระแทกร่างซอมบี้ ไม่ตายเหรอมึง กูจัดให้ นี่ไงลอยเดี๋ยวมึง ตัวนะ <laughs> มันคงแค้นหน้าดูอ่ะ โดนชนทีกรี๊ดเลย <laughs> ตายแล้วแท้ๆแต่ยังจะกรี๊ดอีกเหรอเกิน เอาหยุดให้ชนทำไมเรา <laughs> น่าสงสารเขาจริงๆกล่องเทนเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์เพียบเลย ไม่รู้ว่าเคลียร์ยังอ่ะ แต่ก็ไล่บี้ไปซะเยอะอยู่นะ ตอนนี้หิวมากเลยว่ะเข้าข้างในกันดีกว่า อ้าวประตูเปิดต้อนรับเลยเว้ย ผมมีความพยายามครับ โอ้โหเสียง โอเคมีอยู่ข้างในครับ แต่ไม่รู้ที่ไหนนะ ช่างมัน เฮ้ยนึกว่ากล่องโซลาร์เซลล์รีบเคลียร์รีบไปครับ ที่นี่จะได้เคลียร์สักทีนะ ตรงไหนวะ เหมือนที่นี่โดนเคลียร์ไปแล้วปะเนี่ยไม่มีแม้แต่ข้าวของที่แบบพอเป็นประโยชน์ได้เลย ถึงมีก็มีนิดนึง ไม่สมกับเป็นโรงงานเลยเว้ย ไปเราไปจากที่นี่กันเถอะครับ แม่งเอ้ยคือเสียงลมดังจนผมไม่ได้ยินเสียงรถเลยอะ ไปไปไป ถือว่าที่นี่เคลียร์นะ เคลียร์แล้วครับ สบายใจได้ เฮ้ยยังดิมันมีตรงนี้อีกนี่หว่า แม่งเอ้ย บี้แม่งเลย โอเค รีบวิ่งดูของแล้วรีบไป เสียงมันโคตรแย่เลยเว้ย แยกไม่ออกอ่ะจริงๆมีอะไรพอเป็นประโยชน์บ้างปะวะเนี่ย โอเคโซ่ โซ่ไงก็ต้องเก็บครับเราใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวนะซอมบี้ มึงตกใจทำไมเราปะโถเอ้ยสะดุ้งเลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์ พอผมไม่ได้ยินเสียงซอมบี้เลย เออน่ากลัวเกินแบบเนี้ย ไม่มีอาหารให้กินเลยแม้แต่นิดเดียว อู้ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ย energy drink กินประทังก่อนแล้วกันถ้างั้น เยี่ยม เก่งมากเก่งมาก ไป เรายังไม่ไปยังมีอีกที่นึงครับตรงนี้ จุดสุดท้ายครับที่ต้องค้นรีบค้นรีบออก เล่มสี่อันนี้ ปึ๊บไม่รู้อะไรเก็บมาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลากเลย มา แม่งเบื่อง่ายเหลือเกินเว้ย อ่ะอ่านการ์ตูนไปจะได้หายเบื่อ ไม่หาย เอ่ออันอันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่นิยาย <laughs> นี่คืออะไรวะเนี่ย เป็นน้อยมาสเกอร์เหรอ ผมว่าเราต้องถอยทัพจริงๆแหละต้องไปอยู่บ้านแล้วสภาพแบบนี้แม่งหาของไม่สนิทใจจริงๆเคลียร์เคลียร์ ทีนี้เหลือแค่ร้านตรงนี้ครับสุดท้ายละสุดท้ายจริงๆฮะ เราจะได้ถอยกลับบ้านจริงๆแล้วครับ แม่งเอ้ยไม่คิดว่าพายุจะลงแบบนี้แล้วคือขับรถเร็วไม่ได้นะแบบเนี้ยมันมองไม่เห็นทางครับ นี่ไงเลยจนได้ <laughs> ไม่ทันไรเลย อีเวนนี่แต่ถ้าจำไม่ผิดว่าทางที่เราขับมามันมีแค่ฝูงซอมบี้นะ ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย ขับผ่าไปเลยครับ <laughs> ถึงแล้วแต่ยังจะเปิดแมปอีก ไป สุดท้ายครับสุดท้ายจริงๆซอมบี้ ไม่ไว้ใจครับ โอเคนี่ไม่มีอะไร อืม ไม่เลย ต้องทำทุกอย่างแข่งกับ สภาพอากาศครับ ไม่งั้นเราลำบากแน่ฮะ มีหนังสือให้อ่านเล่นวะ <laughs> ขออ่านก่อนได้ไหม โอเค อยู่ในมุมนี่แหละปลอดภัยสุด อ่านหนังสือเลยจะได้หายเศร้า อืมเยี่ยมห้องน้ำ เฮ้ย เห็นซอมบี้เดิน เวแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง เฮ้ย โคตรเกลียดเลยครับ ผมฟังเสียงเลยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อาหารคือโล่งโจ้งเลยเว้ย ไม่มีอะไรแล้ว เคลียร์จริงๆครับที่นี่ทีนี้แหละเราน่าจะได้ เข้าไปในเมืองละเพราะว่าตรงบริเวณนี้เรา หาของกันแล้วมันไม่มีอาหาร อาหารที่บ้านก็จะหมดอยู่แล้ว <laughs> มันใกล้หมดแล้วครับ ถ้าเราฝืนอยู่ไปอีกสักประมาณสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งอะ เรียบร้อยแน่นอน หมดแน่ๆครับอาหาร แล้วยังอยู่ติดช่วงหน้าหนาวนะ โอเคอาจจะเหลืออีกไม่กี่เดือนครับจะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว แต่ กว่าจะถึงตอนนั้นอาหารเราก็ไม่น่าเหลือแล้วครับ จะไปตกปลาในฤดูนี้ก็ ตกยากได้ปลาก็ได้แค่ปลาตัวเล็กนะครับ เอามากินก็คงไม่มีความสุขอะ แต่ก็รู้สึกอุ่นใจนิดนึงนะได้เห็นมนุษย์แล้ว <laughs> ฮะ ทำไมขยันขึ้นรถกูจังวะโอ้ยมองไม่เห็นโว้ย มาจากไหนกันเนี่ยโอเคนี่แหละนี่แหละนี่แหละเจอละ มองทางแทบไม่เห็น เฮ้ซอมบี้มาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ไว้ใจว่ะ กลัวมันไปป่วนบ้านครับ เคลียร์ได้เคลียร์ดีกว่า โอเค เรียบร้อย รู้สึกปลอดภัยแล้วว่าอยู่ในบ้านแล้ว อ่ะ เอาเทรลเลอร์น้อยเข้าไปอยู่ตรงกลางครับ เยี่ยม อ่ะ ถึงบ้านแล้ว เทรลเลอร์ออกสวย แล้วก็ให้รถได้พักผ่อนบ้างครับปิดไฟไก่ไอ้บุญเป็นไงบ้าง แวะเข้ามาหามันก่อนเลย เฮ้ย ไอ้บุญรอดเว้ยเฮ้ยถามจริงโอ้ยบุญเอ้ยมานี่ดิมาให้กอดหน่อย คิดถึงเหลือเกิน โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เห็นไอ้บุญรอดนะ โอ้ยนึกว่ามันจะไม่รอดซะแล้ว แล้วก็พลังงานยังเหลืออยู่เชื้อเพลิงใกล้หมดแล้ว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกสิบเจ็ดวันนะไม่เป็นไรเราค่อยเติม โอ้ย นี่แหละบ้านแสนสุข โอ้โห เราอยู่ข้างนอกไปกี่วันวะเนี่ย แล้วดูสภาพดิ เฮ้ย รอดกลับมาได้ก็ดีแค่ไหนละ ไม่คิดว่าพายุจะเข้าในช่วงที่เราออกไปข้างนอกด้วยซ้ำ <laughs> เฮ้ย สี่ทุ่มสามสิบไม่บรรยากาศโคตรแย่เลย โอ้โหคิดถึงบ้านอะจริงๆไม่อยากออกจากบ้านเลยอยากเป็นคนติดบ้านทันทีเลย สภาพอากาศแบบนี้เอาเป็นเมนูสตูแล้วกัน มีเนื้อแล้วโอเคได้มาตั้งสี่สิบนี่แหละ โอ้โหเป็นเนื้ออบสมุนไพรเอ้ยเนื้อต้มสมุนไพรไป เรียบร้อยครับ มา ดื่มอืม อิ่ม โอ้ย ที่ตายเอออยู่เป็นบ้า ไอ้เรือตรงนี้ต้องหาโอกาสมาล้างหน่อยละเห็นแล้วหงุดหงิดว่ะ <laughs> โอ้ได้นอนเตียงอุ่นๆแล้วมันดีมากเลยที่บริเวณนี้ซอมบี้มันน้อยแล้วครับแบบน้อยมากๆเราไม่ต้องกลัวอะไรมากวนใจเราอีกต่อไปแล้วเว้ย คุณรู้ทางออกอยู่นี่ ดูดีหน้าบ้านอะไรมากวนก็ยิงโป้งป้างได้เลย <laughs> อันนี้ก็กลับมาบ้านแล้วครับเพราะว่าอาบน้ำหน่อยดีกว่า ก็โอเคครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้า ผมคิดว่าผมน่าจะต้อง เข้าเมืองใหญ่แล้วแหละ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเมืองใหญ่มันจะปลอดภัยขนาดไหนอะ เพราะว่าขนาดเราไปเมืองไม่ใช่เมืองขนาดเป็นแค่แหล่งโรงงานซอมบี้มันยังเยอะเลยอะ มันเยอะมากนะ เราคิดเอาเราต้องเข้าเมืองมันโดรอะตรงบริเวณนี้ถ้าจำไม่ผิด โอเค ผมว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราต้องเข้าเมืองใหญ่เนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายโอ้แม่งโป๊เลย <laughs>